สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หมอโอมารีวิวนิทานนะคะ วันนี้เป็นนิทานเรื่องกระโถนของฉันค่ะ ใครเคยอ่านบ้างเอ่ยค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญนะหมอโอจะบอกให้ค่ะ เรื่องและภาพโดยแอนนิต้า แบสเตอร์บอชนะคะ แล้วก็ เขาก็บอกว่า เริ่มเรื่องนะคะ ก็คือก็มีของบางอย่างหล่นลงมาดังก้องก้องก้องลงมาครอบหัวหมาพอดีเจ้าหมาก็เลยบอกว่าอ๋อนี่หมวกนี่นานะคะ ค่ะโอ้ลืมเปิดให้ดูค่ะ โอ้อย่าเปิดของเขามากเลยนะอ่าใช่ทีนี้เจ้าหมีก็บอกมันไม่ใช่นะมันคือแก้วน้ำนะแต่ตัวอื่นก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันมันคือ เอ่อมันคือเตียงมันคือของเล่นมันคือเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต่างๆก็ก็แล้วแต่จนกระทั่งสุดท้าย <laughs> เจ้ากระต่ายซึ่งเป็นเจ้าของกระโถนนี้ก็มาบอกว่านี่มันกระโถนของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จบเรื่องเอ่อเด็กคนไหนใช้กระโถนอยู่บ้างเอ่ยกระโถนสีอะไรกันบอกหมอโอเลยนะเออบอก บอกหมอโอหน่อยนะคะเม้นมาบอกได้เลยก็เรื่องนี้ก็น่ารักดีนะหมอว่ากระโถนนี่เป็นของจำเป็นนะเด็กๆควรเริ่มฝึกการนั่งขับถ่ายนะตั้งแต่อายุเก้าเดือนเป็นต้นไปถ้าเด็กคนไหน สามารถฝึกขับถ่ายด้วยกระโถนได้ดีนะเราไม่ปล่อยให้อึแพมเพิร์สนะ ก็ปัญหาท้องผูกเนี่ยจะเบาลงเยอะเลยนะหมอก็พยายามบอกหลายคนนะบางคนบางบ้านก็ เอ่อ คิดว่าอึแพมเพิร์สสบายดีนะพอเด็กมีปัญหาท้องผูกคราวนี้ต้องมาฝึก มันก็ยากแหละนะ ก็ นิทานเรื่องนี้ก็ทำให้เราได้มองว่าเออของอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับในความคิดของคนอื่นมันก็เป็นไปได้หลายอย่างเลยนะค่ะก็ น่ารักดีอะนะก็ถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะเขาก็บอกด้านหลังเด็กเล็กเนี่ยเราก็อ่านให้ฟังนะนิทานค่ะถ้าเป็น สี่ถึงหก ขวบเราเราเราก็ยัง อ่านให้ฟังนะแต่ถ้าเป็นเจ็ดขวบก็ก็จะอ่านเองได้นะแต่ว่าก็หมอว่านะลูกนะก็ชอบให้เราอ่านให้ฟังแหละ ไม่ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ต่อให้เขาอ่านออกเขียนได้แล้วนะเขาก็ยังชอบที่จะฟังเสียงเราอยู่ค่ะก็ วันนี้มีแฟนคลับมาบอกว่าชอบนิทานที่หมอโอรีวิวหมอโอก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะถ้าคนไหนอยากให้หมอโอรีวิวเรื่องอะไรนะก็เม้นบอกกันได้นะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอโอด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ